เมื่อคุณสามารถสร้างคุณค่าในตัวคุณได้ คุณก็จะมีความสุขทางใจ คุณมีรายได้เข้ามา คุณใช้ชีวิตในสิ่งที่คุณอยากใช้ คุณมีความสุข คุณเป็นตัวอย่างให้คนอื่นได้ คุณไม่ต้องกังวล คุณจะมีรายได้มากแค่ไหน แต่รายได้นั้นมาจากความถูกต้อง และตัวคุณเอง ยืนอยู่บนศีลธรรม ยืนอยู่บนจริยธรรม ทำในสิ่งที่ถูกกฎหมาย มันไม่มีใครมาทำร้ายคุณได้ นี่แหละครับ คือความยั่งยืนอย่างแท้จริง วันนี้การที่เราจะทำให้เครื่องผลิตเงินของเรานั้น สามารถที่จะรันและผลิตเงินออกมาได้ทุกวันทุกวันและต่อเนื่องทำให้เกิดความยั่งยืนทางรายได้ มันก็ขึ้นอยู่กับเราซึ่งเป็นเจ้าของเครื่องผลิตเงินว่าเราสร้างเครื่องผลิตเงินที่มันมีคุณภาพและมันสามารถตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้หรือไม่ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง MANA SRICHAN ช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจและช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการพัฒนาปรับปรุงตัวเองมาบอกเล่าท่านผู้ชมผ่านทางช่องทาง YouTube ชื่อช่อง MANA SRICHAN นะครับก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ผมได้ทำคลิปเรื่องราวต่างๆบอกเล่าอาชีพการเลี้ยงวัวได้แนะนำวิธีการทำโคกหนองนาได้แนะนำอาชีพที่เราควรจะลงทุนในอนาคตได้บอกเล่าแท็กติกในการทำธุรกิจได้บอกวิธีการพัฒนาตัวเองได้มีท่านผู้ชมได้เข้ามารับชมรับฟังในช่อง YouTube ของผมนะครับและก็ได้แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก สถิตินี้สะท้อนให้เห็นถึงวันนี้ท่านผู้ชมมีความพยายามในการที่จะแสวงหารายได้ในการที่จะแสวงหาความรู้ในการที่จะพัฒนาตัวเรานะครับผมขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะครับที่วันนี้เราไม่ได้หยุดนิ่งเรามีความพยายามในการที่จะทำอย่างไรให้ชีวิตเราดีขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามครับที่เรามีความพยายามสักวันหนึ่งความพยายามของเรานั้นมันจะบรรลุผลนะครับผมให้กำลังใจสำหรับทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีท่านผู้ชมถามผมว่าในการที่เราจะทำโคกหนองนาหรือลงทุนหรือในการที่เราจะใช้ชีวิตเราจะทำอย่างไรให้ชีวิตเราเดินไปอย่างมั่นคงเราจะทำอย่างไรให้ชีวิตเรามันมีความก้าวหน้าผมว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะครับและผมก็อยากที่จะเอาแนวคิดอยากที่จะเอาประสบการณ์ผมมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับการที่เราอยากจะเดินอย่างมั่นคง วันนี้เราต้องถามตัวเราเองครับว่าคำว่ามั่นคงของเรามันคืออะไรคำว่ามั่นคงนั้นคือมันจะต้องมีความมั่นคงทางรายได้ มั่นคงทางวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ เราอยากจะมีอนาคตที่สดใส เพราะฉะนั้นรายได้มันจะต้องเข้ามาอย่างต่อเนื่อง วิถีชีวิตของเรามันจะต้องมีความ ยิ้มแย้มแจ่มใส มันจะต้องมีความสุขทางใจ ไม่ใช่ว่ารายได้เข้ามาเยอะ แต่ ความสุขทางใจไม่มีเลย มันไม่ได้ หรือบางคนก็มีความสุข ลันลาไปในแต่ละวัน แต่ไม่มีรายได้เข้ามา มันก็ไม่ใช่ มันจะต้องเป็นความมั่นคงทางรายได้ และความมั่นคงในการใช้ชีวิตในการดำรงชีวิต แล้วเราจะทำอย่างไรล่ะ ที่เราจะทำให้ชีวิตเรามันมีทั้งความมั่นคงทางรายได้ และความมั่นคงในการดำรงชีวิต มันก็ย้อนกลับมาถึงต้นเหตุของแต่ละแหล่ง อย่างเช่นคำว่ารายได้คำว่ารายได้ มันก็ต้องย้อนกลับไปถึงเครื่องผลิตเงินที่ผมเคยบอกท่านผู้ชม วันนี้การที่เราจะมีรายได้อย่างมั่นคง เราก็ต้องมีเครื่องผลิตเงินที่มีคุณภาพ ถามว่าคุณภาพเราวัดจากอะไร ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายๆคน น่าจะรู้เรื่องของความมั่นคงทางรายได้ดี แต่หลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจ ผมจะขยายความให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจ ถามว่ารายได้ของเรามันมาจากทางไหนบ้าง เช่นหลายคนมาจากเงินเดือน หลายคนมาจากการทำอาชีพประกอบกิจการลงทุนต่างๆ วันนี้มีสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่ก้าวไปสู่ความมั่นคงของรายได้ วันนี้เราเข้าใจกฎ 90% หรือ 5% หรือ 10% ของคนสำเร็จไหมครับ โดยส่วนใหญ่ในโลกนี้มีไม่เกิน 10% หรอกครับ ที่ก้าวขึ้นไปสู่ความมั่นคงทางรายได้ เพราะฉะนั้นมันมีคนมากกว่า 90% ที่ยังมีปัญหาทางรายได้ เมื่อเราเอาข้อมูลนี้มาวางแผนหรือมา คิดพิจารณา เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังไม่มีความมั่นคงทางรายได้ ท่านผู้ชมจะต้องทำอย่างไรล่ะ เราจะต้องเรียนรู้ เราจะต้องหาทางในการที่จะหาช่องทางในการที่จะทำให้เรามีรายได้ที่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง การที่ผมพูดแบบนี้ทำไมผมถึงตอกย้ำท่านผู้ชมมาในหลายๆคลิป เรื่องของการสร้างเครื่องผลิตเงิน วันนี้การที่คนเราจะมีเครื่องผลิตเงินที่มั่นคงและสร้างได้ตลอด ที่จะทำให้เรามีความมั่นคงนั้น เราต้องกลับไปดูว่าเครื่องผลิตเงินของเรามันมีคุณภาพพอหรือไม่ คำว่าคุณภาพพอหรือไม่มันคืออะไรหนึ่ง ลูกค้ามีความต้องการสิ่งที่เราผลิตออกมาไหมสองสิ่งที่เราผลิตออกมานั้นคุณภาพมันได้ไหม สามสิ่งที่เราทำไปแล้วการให้บริการของเรามันดีไหม หลายๆคนมีโรงงาน หลายๆคนมีบริษัท หลายๆคนมีโคกหนองนาแต่ทำไมวันนี้ มันถึงไม่เป็นเครื่องผลิตเงินที่ประสบความสำเร็จผมจะเอาตัวอย่างจากการที่ผมเคยทำบริษัทเครื่องมือแพทย์ มาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังและ เปรียบเทียบกันให้เห็น เวลาที่ผมทำบริษัทเครื่องมือแพทย์ ผมต้องการบริษัทซัพพลายเออร์ที่สามารถผลิตสินค้าที่มีคุณภาพให้กับผม และผมสามารถที่จะเอาเครื่องมือแพทย์เหล่านั้นมานำเสนอโรงพยาบาลในประเทศไทย ผมต้องการบริษัทซัพพลายเออร์หรือโรงงานผู้ผลิตที่มีการรักษาคุณภาพผมต้องการบริษัทซัพพลายเออร์ที่มีการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพไม่ใช่ว่าล็อตนี้คุณภาพดีล็อตหน้าคุณภาพเสีย แบบนี้ไม่ได้ ผมต้องการคนที่ผมสามารถปฏิสัมพันธ์คนที่ผมติดต่อ ที่อยู่ต่างประเทศสามารถที่จะให้ข้อมูลสามารถที่จะมีการสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็วและถูกต้อง และผมก็ต้องการราคาสินค้าที่ซัพพลายเออร์เสนอมาให้ผมที่เป็นราคาที่ยุติธรรมที่ผมสามารถมีกำไรบ้างสิ่งต่างๆเหล่านี้มันคือสิ่งที่ผมต้องการจากซัพพลายเออร์หรือโรงงานผู้ผลิต เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกันครับถ้าวันนี้ท่านผู้ชมย้อนกลับมาดูตัวเราเอง ถ้าเราเป็นโรงงานผู้ผลิตหรือสร้างเครื่องผลิตเงินขึ้นมาไม่ว่าเราจะผลิตข้าวไม่ว่าเราจะผลิตอาหารไม่ว่าเราจะผลิตผลไม้ต่างๆสัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆก็ช่าง เมื่อเราเป็นผู้ผลิตการที่เราจะได้เงินมานั่นก็คือเราต้องเอาออกไปขาย การที่เราจะเอาสินค้าเราออกไปขาย ลูกค้าก็ต้องการคุณภาพต่างๆเหมือนที่ผมต้องการจากซัพพลายเออร์ของผมในต่างประเทศ วันนี้การที่เราจะทำให้เครื่องผลิตเงินของเรานั้น มันยั่งยืนและมีคุณภาพ วันนี้การที่เราจะทำให้เครื่องผลิตเงินของเรานั้นสามารถที่จะ run และผลิตเงินออกมาได้ทุกวันทุกวันและต่อเนื่องทำให้เกิดความยั่งยืนทางรายได้ มันก็ขึ้นอยู่กับเราซึ่งเป็นเจ้าของเครื่องผลิตเงินว่าเราสร้างเครื่องผลิตเงินที่มันมีคุณภาพและมันสามารถตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้หรือไม่เพราะฉะนั้นก่อนที่เราอยากจะมีรายได้ที่มั่นคง ขอให้เรากลับไปดูเครื่องผลิตเงินของเราว่าวันนี้มันเป็นเครื่องผลิตเงินที่เมื่อเราจะส่งมอบให้ลูกค้าลูกค้าเขามีความจำเป็นต้องใช้ไหมคุณภาพของเครื่องผลิตเงินของเราดีแค่ไหน การให้บริการของเราดีแค่ไหน ความยุติธรรม ความซื่อสัตย์ต่อลูกค้ามีไหม นี่แหละครับ มันจะทำให้เครื่องผลิตเงินของเรามีความยั่งยืน ถ้าเราสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ต้องกลับไปมองตัวเองและกลับไปสร้างเครื่องผลิตเงินที่มีคุณภาพของตัวเองให้ได้นะครับ แล้วเมื่อเราจะมีความมั่นคงในอาชีพเรา เรามีรายได้ที่มั่นคง สิ่งหนึ่งที่ผมบอกไปแล้วก็คือความมั่นคงในการใช้ชีวิต เราต้องมีความสุข เมื่อเรามีเครื่องผลิตเงิน เราจะต้องนำเครื่องผลิตเงินนั้นมาต่อยอดในความสุขของเรา หลายๆคนเวลาที่ได้เงินได้ทองมา ไม่ได้เอามาดูแลชีวิตตัวเอง มีแต่เก็บ มีแต่เก็บ ผลสุดท้ายร่างกายเสื่อมโทรม เพราะฉะนั้นการที่เราจะมีความยั่งยืนในอนาคตได้ มันต้องสมดุลระหว่างรายได้ที่ได้รับเข้ามา และการใช้ชีวิต การใช้ชีวิตที่จะทำให้เรามีความสุขได้คืออะไรครับ ทุกคนต้องการเกียรติและศักดิ์ศรี ทุกคนต้องการยอมรับจากสังคม เพราะฉะนั้นคนที่จะทำให้สังคมยอมรับได้ คุณจะต้องเป็นคนที่มีความเป็นตัวอย่างให้กับสังคมได้ คุณต้องมีวุฒิภาวะ คุณต้องมีความเป็นผู้ใหญ่ คุณต้องเป็นคนที่มีน้ำใจ คุณต้องเป็นคนที่สร้างรอยยิ้มให้กับคนอื่นได้ คุณจะต้องเป็นคนที่สร้างกำลังใจให้คนอื่นได้ เมื่อคุณสามารถสร้างคุณค่าในตัวคุณได้ คุณก็จะมีความสุขทางใจ คุณมีรายได้เข้ามา คุณใช้ชีวิตในสิ่งที่คุณอยากใช้ คุณมีความสุข คุณเป็นตัวอย่างให้คนอื่นได้ คุณไม่ต้องกังวล คุณจะมีรายได้มากแค่ไหน แต่รายได้นั้นมาจากความถูกต้อง และตัวคุณเองยืนอยู่บนศีลธรรม ยืนอยู่บนจริยธรรม ทำในสิ่งที่ถูกกฎหมาย มันไม่มีใครมาทำร้ายคุณได้ นี่แหละครับ คือความยั่งยืนอย่างแท้จริง วันนี้ผมนำสาระดีๆ มาบอกเล่าท่านผู้ชม ผมหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นคลิปที่ดีที่มีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชม ช่อง MANA SRICHAN ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่คิดที่จะต่อสู้ในการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง ขอให้ทุกๆท่านประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ วันนี้ฝากท่านผู้ชมช่วยเป็นกำลังใจ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ